เบอร์แปลกๆ เบอร์แปลก เราต้องคิดไว้ก่อนว่ามิจฉาชีพแน่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างค่ะ
ค้างเคิงอะไร ค้างในหัวมึงดิ ฮะ ฮะ โทรมาหลอกทำไมฮะ ร้องไห้ ร้องไห้ จับได้ร้องไห้ เป็นไง เสียฟอร์มมาสิ
เศร้าค่ะ พอดีได้ยินเสียงพี่แล้วคิดถึงพ่ออยู่ที่บ้านนะคะ
พ่อป่วย พ่อเอ็งเป็นไร
เป็นมะเร็งค่ะ
อ้าว แล้วเอ็งทำไมไม่ไปดูแลท่านล่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ฝั่งชายแดนค่ะ หนูอยากกลับไทย แต่กลับไม่ได้เลย มันบังคับหนูค่ะ มันให้หนูทำทั้งวันเลย ถ้าหนูไม่ทำอ่ะ มันจะตีหนูค่ะ
เออ เอาแบบนี้ไหม ให้พี่ไปแจ้งตำรวจให้เอาไหม
ตำรวจช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ หนูอยู่คนละประเทศค่ะ
แล้วพี่จะช่วยอะไรเอ็งได้วะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ให้พี่ไป งั้นเอางี้ ให้พี่ไปดูพ่อเอ็งให้เอาไหม พ่อเอ็งอยู่ไหนอะ อยู่จังหวัดอะไร
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ขอบพระคุณมากค่ะ
อ้าว วางสายซะงั้น อุ้ย เราพูดอะไรไปวะเนี่ย เศร้าเลยอะ